สวัสดีครับเพื่อนๆครับคันนี้นะครับจะเป็น ยามาฮ่า ฟีโน่ นะครับ ปัญหาก็คือว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทเท้าได้อยู่นะครับ อันนี้เราได้ลองอาตรวจเช็ค สวิตช์นะครับ สวิตช์มือกำเบรกตัวนี้นะครับ แล้วก็ ต่อตรง ต่อตรงชุดไดสตาร์ทชุดไดสตาร์ทดีอยู่นะครับ น่าจะเป็นที่ระบบสวิตช์แล้วนะครับ เพราะว่า เราสามารถต่อตรงแล้วก็ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูสวิตช์ตัวนี้กันนะครับ สวิตช์มือตัวนี้นะครับ นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับ เวลาที่เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วเราก็จะกำเบรกนะครับ ไฟมันจะติดนะครับ เดี๋ยวเราจะ test นะครับ เดี๋ยวเราแล้วเราก็จะกำเบรกนะครับ นะครับ เวลากำเบรกแล้วไฟมันจะติดแสดงว่าสวิตช์มันใช้ได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวว่าตัวนี้นะครับ คันนี้นี่จะเป็นที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ขัดหน้าสัมผัสหน้าสัมผัสมันจะไม่ค่อยดีนะครับ เราจะถอดมาขัดหน้าสัมผัสให้มันสะอาดนะครับ ครับติดแล้วครับ อ่าก็คือว่าหน้าสัมผัส ตรงสวิตช์อ่ะมันมันสกปรกนะครับ ทีนี้พอเวลามันสกปรกแล้ว มันก็จะ อ่า สตาร์ทไม่ติดเพราะว่าสายไฟมันจะ ไม่ไม่ครบวงจรนะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการแก้ไข เอากระดาษทรายมาขัดหน้าสัมผัสตรงนี้ครับ ขัดตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆนะครับรถเราสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ สองสามตัวนะครับ ที่เราจะต้องดูคือตัวนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์เบรกนะครับ สวิตช์เบรกแล้วก็สวิตช์เบรก ด้านซ้ายนะครับ มันสวิตช์พวกนี้มันจะเป็นตัว เชื่อมไปที่ ตัวควบคุมไดสตาร์ทอีกทีนึงนะครับ ถ้าสวิตช์พวกนี้ไม่ทำงานนะครับ มันจะ มันจะไม่ลงกาวที่สวิตช์ ไดสตาร์ทนะครับ มันจะไม่ลงกาว มันจะทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับ สำหรับสำหรับคันนี้คันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แก้ไขสวิตช์มันก็ใช้ได้แล้วครับ นะครับ นะครับ เป็นที่สวิตช์นะครับผมสวิตช์ ด้านขวามือนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ยามาฮ่าฟีโน่นะครับคันนี้นะครับ
Hmm, do you have a moment? This very second I know
เดี๋ยวเราจะสตาร์ทนะครับ เราต้องกำเบรกก่อนนะครับ
the rhythm all the way.
โอเคครับสตาร์ทง่ายๆนะครับ ก็คือว่าสวิตช์ไฟมัน หน้าสัมผัสมัน ไม่ค่อยหน้าสัมผัสมันสกปรกนะครับ ก็ได้ทำการเอากระดาษทรายขัด ทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ
Together all the way.
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I know.